เจอละเจอละเจอบ้านข้างไอ้เหี้ย
สวย
อย่าเลย
โอโตกัสดีเอส
เอากูเปิดประตูไม่ออก
เฮ้ยเอาโห
อุ้ย
เหี้ย
โอโตกัสดีเอส
แหลกชิป
เอา อีก
โอ้โห
อุ้ย
เอาอีก
โดดอีก
ออกขวาไปละ สวย ล่างล่างมาเป็นล่างล่างเห็นล่างเห็นล่างเห็น
ว่า
โอ้
เฮ้ยสู้วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะดู
โอ้ยขาก็แปดตกใจหมด แล้วเนี้ย
เฮ้ยเจอน้อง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  สวยขวาขวาขวาแบ๊ขวา
เจ็บเจ็บเจ็บ
อุ้ย
นะข้างหลัง ลาบูจันลาบูจัน
Awesome.
เฮ้ย
ก็รอด
ของเทพอ่ะ เฮ้ย
อุ้ย เลขเราคนเดียวไง
เฮ้ย